เอาละครับคุณผู้ดูครับคลิปนี้เราจะมาวิ่ง Zero dam ปกตินะครับเริ่มจากศูนย์เราจะได้เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในแมตช์นี้นะโดยผมจะตั้งเป้าหมายไว้ที่ ห้าแสน หรือ หนึ่ง ล้านโทเค็นนั่นเองนะครับเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ได้ หนึ่ง ล้านโทเค็นนะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริง ห้าแสน หรือ หนึ่ง ล้านเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับตัว loadout นะครับผมก็จะไม่เอาอะไรไปเลยแบบนี้คุณลุงคนนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็น agent หรือมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับมี Sonic Trap เอาไว้ดักศัตรูนะครับและก็มี grenade หรือว่าลูกระเบิดเนี่ยเอาไว้ปาศัตรูได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการ stun การเช็คศัตรูโดยการใช้ Sonic Wave หรือว่า Sonic Paralysis นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน map เลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตหาห้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map ครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม rank ของผมเนี่ยอยู่ที่ Silver สองนะสำหรับ ไอ ดี นี้และก็ไม่เติมทีมนั่นเองนะครับเพื่อให้ไม่เป็นภาระต่อคนอื่นนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยหรือว่าแมตช์นี้ก็อยากให้เจอคนนะแต่จริงๆถ้าสมมติว่าเราเจอ bot เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเจอคนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ตังค์สูงถ้าเรา fight ชนะนั่นเองเพราะว่าคนเนี่ยมันก็จะแต่งปืนไปใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น bot เนี่ยมันก็จะมีแบบของแบบกระจุกกระจิกนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเจอคนนะเพราะว่าตัว brick เนี่ยมัน drop นะครับผมเอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะรอดไปได้หรือเปล่าแล้วก็รอดไปได้ด้วยจำนวนเงินหรือว่าโทเค็นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดูกล่องนิรภัยตรงนี้ก่อนหรือว่า safe นะครับมีมงกุฎนะตัวนี้ trick ในการหาเงินในตัวของ Zero ปกตินะครับนั่นก็คือพยายามไปจุดสำคัญให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าสมมติว่าคุณอยู่ใกล้ safe ไหนนะครับรีบไป safe นั้นให้โดยด่วนนะครับแล้วก็รู้จุดที่ supply มัน drop นั่นเองหรือว่ากล่องที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสีเทาใหญ่ๆอ่ะเอออันนั้นก็จะมีของดีนะครับแต่มันก็จะมีโอกาส drop ได้น้อยกว่า Zero dam ลับนะถ้าสมมติว่า Zero dam ลับเนี่ยก็จะมีโอกาส drop ของที่ดีกว่านั่นเองครับเอาละฮะเราเจอ brick นะครับผมถือว่าตานี้เนี่ยมีคนแน่ๆนะตอนนี้เราไม่มียาเลยนะครับเราต้องหายาให้ได้ก่อน จุ๊บ ตกใจหมดนึกว่าคน bot เหรอเปล่าคน <laughs> อะไรวะเนี่ยทำลายประตูห้องเสบียงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับตรงนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีโอกาสได้ของเยอะขึ้นนั่นเอง ตัวเจาะ safe นะครับแล้วก็ทำลายประตูห้องเสบียงเนี่ยก็ทำทำได้ก็ทำนะเพราะมันจะทำให้เราแบบ มีเงินเยอะขึ้นนั่นเอง อันนี้เราเริ่มจากศูนย์เลยนะครับดูว่าเราจะออกไปแล้วได้เท่าไหร่นะเราจะใช้กระสุนเทาก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีแค่นี้จริงๆ อ่ะเก็บมาประมาณนี้พอละ ระหว่างรอ safe ครับวิ่งหาของไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยววิ่งไปไกลเกินนะเพราะว่ามันจะถูกยกเลิกนะครับภารกิจก็จะล้มเหลวนั่นเองเหลือสี่สิบหกวินาทีทำอะไรได้บ้างเนี่ยสี่สิบหกวิเนี่ย โอเคเราได้เข้ามาในห้อง ดูนะฮะว่าจะได้ของอะไรดีๆหรือเปล่าได้แรมมาหนึ่งชิ้น โอ้โหอย่างเกลือวะมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ยิงทิ้งยิงขว้างได้เลย <laughs> กระสุนเทาอ่ะ จริงๆอันนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้อะ เป็นสีเทาสมมติว่าเป็นสีฟ้าขึ้นไปให้เก็บนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสีเทาสีเขียวอะไรเงี้ยไม่ต้องเก็บก็ได้นะสำหรับกระสุนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสองอ่ะไอ้กล่องแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าเจอนะครับให้เปิดนะถ้าสมมติยิ่งแบบเป็น zero dam ลับอะไรเงี้ยมันก็จะมีของดีบางทีมีของแบบสีแดงแบบแดงแจ๊ดเลยนะ <laughs> ราคาของมันเนี่ยก็แล้วแต่คุณภาพหรือว่าโชคของคุณอีกทีแต่ผมเคยเปิดได้ตัวของเมดเว้นอะไรสักอย่างราคา แปดเก้า ล้านแบบขายไปสิบล้านโอ้โหถือว่าแบบอิ่มๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่เจออีกเลย <laughs> เจอในของแบบกลางๆมันจะไม่มีคนได้ยังไงเราเช็คได้ครับ
Drone is ready.
เราก็จะปล่อยโดรนออกไปเสียงดังหน่อยแต่เช็คได้ ว่าแถวนี้มีคนหรือเปล่า ไม่มี
Sonic wave hits.
ไม่แน่เขาอาจจะมาเอา safe แล้วเขาก็แบบรีบออกไปหรือเปล่า เออเกลี้ยงเลย
Good, they got shocked.
เอ้ยโดนมีคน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 โดน มีคนโดนมีคนโดน เขาน่าจะเข้าไปในนี่หรือเปล่า safe เอ้ยนั่นไง ถ้าเราฆ่าตีหนึ่งได้อ่ะมันก็จะทำให้แบบเรารวยขึ้นอีกเยอะเลยนะตื่นดึง นั่นนั่นนั่นเอ้า นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเขาอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราไปดัก รู้ว่าดักได้เหรอโอ้โหมันก็ยังตามกูมา เราจะไปเราเราต้องรีบไปครับไม่งั้นอาจจะโดนดักคืนก็ได้ ว่าแต่เขาน่าจะเข้าไปข้างในปะ เนี่ยเขาน่าจะเข้าไปข้างใน ถ้าสมมติว่าเขามาจากข้างบนเราก็รอดักยิงได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขามาจากทางนี้ก็ ก็รอได้เหมือนกันแหละพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> แต่ไม่น่าจะมาจากทางข้างหน้าแน่นอนเนาะเพราะว่าเขาแบบเขาน่าจะไปตรวจทองกระสุนเขียวนะไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่า มาจากข้างบนครับมาจากข้างบน มาจากข้างบน อะไรมาอะไรเห็นแสงเลเซอร์ บึ้ม <laughs> โอ้โห ตายหมดเลย <laughs> ตายหมดเลยวะเฮ้ยแรงเกินไปเปล่า แรงเกินเนี่ยแล้วเราไม่มีตัวที่แบบคอยสแกนนะไม่โคตรอันตรายนะโดนดักเงี้ยโอเคเกาะเก่ามาเราไม่ใช้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนกระเป๋าเลยแล้วกันนั้นอันนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้ววะไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องระวังไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้เปลืองกระสุนสักนัดเลยไอ้ลูกซองตรงนี้นะครับ magazine นี้เก็บไปขายได้นะก็ได้ประมาณ หมื่นสี่พัน นะแต่ว่า ผมว่าขายยากนิดนึงว่ะเพราะว่ามัน drop เยอะไงคนก็เลยแบบเดี๋ยวเราจะไปออกทางหลักกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยขอให้เจออีกสักตีหนึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมบวกขนาดนั้นนะแต่ว่าพอจะบวกได้อยู่นะครับ ต้องใช้เหลี่ยมเยอะๆเรามีมินิสิบสี่บวกคูณสอง น่าจะได้อยู่ โอ้เหนื่อยไวจังวะ หรือว่าเราไปหยิบบิกไหมแล้วก็แบบ ล่อคน เออว่ะ ไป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 เอาบิกไปเอาบิก โบโดนสไนเอาไม่ใช่ เนี่ยศัตรูก็จะรู้เลยนะฮะว่าเราแบบเดินทางไปไหนเพราะตัวบิกมันจะโชว์นะ เวลาที่เราถือ ก็มีโอกาสเจอคนอยู่นะ นี่คือล่อเลยนะ ล่อให้มาดัก <laughs> แปลกนะปกติอะมันต้องเก็บบิก แต่อันนี้ไม่เก็บว่ะ แปลกจริงแปลกมาก นี่รอคนรอคน ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง บิกฟรีเหรอ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันเพราะว่าไม่มีของแล้วนะครับในโซนนี้ถ้าสมมติว่าจะมีของนะก็ต้องโซนอื่นนะแต่ว่าขี้เกียจวิ่งละนะครับก็ได้มาประมาณนะประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครดิตนั่นเองนะครับถือว่าทะลุ ห้าแสน มาก็ถือว่ายังดีนะแต่เราจะไม่ได้ quest ตัวของอ่าการเปิดเซฟเยอะๆนะครับหรือว่าการแบบควบคุมขีปนาวุธอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเงินเยอะกว่านี้อาจจะไปก็เป็นไปได้นะครับแต่เลย ห้าแสน แถม brick มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับยังไงก็ลองไปวิ่งเล่นดูกันได้นะครับได้เท่าไหร่ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ครับผม